สบายดีปะลุงสบายดี มาพบมาพ้อกับบ่าวขวัญอีกแล้ว บรรยากาศยามเช้าๆปะลุง เมื่อนี้ก็เข้าวันที่สามแล้วที่ลงไฮ่ลงนาของบ่าวขวัญเอง หลังจากที่ขาดหน้าแล้วปะลุงแล้วก็พา แม่ยายเพิ่นไปซักยาอยู่โรงหมอ เพราะว่าเพิ่น เมื่อยเนาะเพิ่นเมื่อยเพิ่นว่า ก็เลย
ไผมาน้องว่าคิมนี่ต้องได้ผึ่งโรงพยาบาลพี่น้อง
ก็เลยพาไปแต่ก็บ่ได้ซักดอกหมอเพิ่นว่าย้านแพ้ยาเนาะ เพราะ แม่เฒ่าแม่นยายเพิ่นเคยแพ้ยา
อืม
จะได้กลับมากินข้าวนำกันเลยกับบ่าวขวัญปะลุงมื้อนี้ เมนูเด็ดขนาด มาเบิ่งเมนูกันเลยปะลุง
ปิ้งไก่ใหญ่
อุ้ยของแซ่บ ปิ้งไก่หรือว่าย่างไก่หั่นแหละ กินกับ
แก้ว
แจ่วปลาร้าใส่ปลาแดกนั่นน่ะแจ่วปลาแดกบ้านเฮาฮ้อง น่ากว่าระยะห่างปะลุง กินแล้วแล้วก็สิลง
ดีดีลูก
เพราะว่าสนามบินเฮายัง
ได้สบายดีป่ะลุงนะป่ะลูก มันก็สบายดียัง
เพราะสสนามบินบ่าวขวัญยังอยู่ตรงหน้าเนาะ
อืมเก่ง
น้องแคนดี้เพิ่น
นี่สบายดีป่ะลุง
บิน ลุกว่าลูกเบิ่งบักล่ะ
ลูกเอ้ย อันนะเอามาลูก อืมบ่ได้เอามีดซอยกับคักเนาะ
สบายดีปะลุงสบายดีมากินข้าว
เบิ่งเบิ่งเบิ่งเฮาจะเอาเฮา
แล้วเม็ดเอามาแล้ว
นำกันปะลุงบาดนี้
เดี๋ยวได้เฮาเห็นละมีดนะบุ
หลัง
เขาก็ติดมือเนี่ยพี่น้องเอ้ย ลำลามอยู่
ย่างไก่
ย่างไก่บ่ใส่ใบชิงไข่ซ้ำบ่จัก ไปกินป่นกบหน่อยเด้ กุ้งแถวหัวนี่ก็ลายแท้
มื้อนี้ก็คือฝนสิตกอยู่มื้อนี้
จักเอาทำไมเนี่ย
เราส่วนโทรศัพท์ตกเด้อ ทานก็มืดแล้วบ่จ๊ะ
ฐานเอื้อนอยู่เฮือนน่ะเบิดแล้วบ่ทันได้ไปซื้อ จอดไปลอยคือเก่าอันถ้าเงินกี่ก็สิหลุดไปจ้าเนาะนาง
เราบ่เอาติเงิน
น่ะ
เมื่อกี้ประธานมันหาชิป
เงินบาทได้สิ เจ้าสั่งได้เงิน
เขาแพงนะเฮาบัตรที่ราคาน่ะเด้เขาก็บ่เอาเขาก็เอาเป็นเงินบาท
บ่าวขวัญขออู้งานหนึ่งวันปะลุงมื้อนี้ อยู่สนามบินใหญ่
ตอนเพลนี่กินข้าวกับแกงหน่อไม้สังไพ
ยังคือ สามคนบ่มัน
แม่น้องเดือนที่จัดการ
คือสามคนบ่มัน
อันนั้น ยังลูก ไปชอบ
มะนาว
เอ๊ะจ้ะ นี่เขาหาย
เออบ่ดินเขาจะเป็นนั่นน่ะเนาะ นั่งกินดีๆเร็ว
นี่มันจะนั่งก็ได้ไปถึงบ่ลูก
เมื่อคืนนี่บ่ได้นอนเบิดคืนปะลุงเอ้ย
ตัวใหญ่บ่ ไปชอบ
นอนเถียง คนเดียว เห็นไก่ตีปีกกะละเมอ ย่าน ฝนตกมาใส่สังกะสีเสียงแซดแซดแซด ฟังไปพม่าคือคนย่าง เปิดไพ่เปิดนั่นไพ่ซ้ายนอนเบิดคืน ระแวง
ไก่ใหญ่แน่นี่ต้องละอับไปใหญ่
เบิ่งจั่งใดคือฝนสิตกเบิ่งจั่งใดคือสิแดด เพิ่นยังก็บ่แกะเห็ดเผิ้งออกมาต้มจ้ำแจ่ว
เก็บบ่ได้มันคือของเลยหาไปเฮ็ด อย่าคิดมาลง
อยากเลยแต่ว่าโคเนาะ
อืมไก่
เดี๋ยวอย่ายุ่งลูกเขา
ถ้าเด้อเล็กน้อยเจ้าหน่อยสิมาซื้อมาม่า ดังไฟปะก่อน ตื่นมาจะสิกินข้าวกับหยัง
อืม
เฮ็ดปวกโขกตัวมันออกลายๆให้ยามได้ก็ ปะ
นิดหน่อยนี่แหละ
จะหน่อยนี่
น้ำหน้าแล้วนี่แหละ บกจิก
ว่าพื้นเฮ็ดปวกเฮากายมาคือกินข้าวกันนี่โอ้ยปลาลุงเอ้ย
ออกไว้ขนาดได้บาดนี้บวกจิกกันนี้นะ
อืม
เดี๋ยวเพิ่นน้ำแกงออกเลยเด้ เอาน้ำแกงมันกับบวกจิกแล้วบาดนี้
อยู่อันใกล้น้องสาวปะว่าคิดอัน ห้องหมอฮะ
ดูหน้านะมันมิ้นอันนั้นมันหอมกูเห็นคิ้วเน่า
เสือปลากายแล้วครบเลยโอ้ยหอมขนาด
ถามข้างล่างก่อน เขาจะเอากะเอาเอาจุ่มตัวนี้ได้ไหมยัง กลุ่มทางกบกบไผ่สิ มันอ่อนแห้งสิ มันยุง
เอาอีกแล้วลูก
บีมก็เลยมาซื้อมาม่าก่อน
ให้ถ้ากินมา
หลังจากกินข้าวกินน้ำแล้วลุงเอ้ยเฮาก็สิได้ลงให้ลงนาคือเก่าบาดนี้ ป่าเพิ่นไปก่อน ท้องฟ้าครับ อืม คล้ายฝนสิตก โอ้ย ภาพบ่ชัดบ่คมก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆเด้อสุขุสุคน สบายดีปะลุง มาดำหน้านำการปะลุงเมื่อนี้ เขาสู่วันที่สามแล้วเมื่อนี้ เจอไห่สนามบิน ขนาดเลย เมื่อวานนี่ดำก็สี่หาคนมีแต่ อัน ล้านๆเนาะปะลุงมาซอย เมื่อนี้ บ่มีไผเลย บ่าวขวัญได้ลงคนเดียวปะลุงเมื่อนี้ น้องม้วยเพิ่นก็หาก็ขึ้นกับ ป้าเนาะแบบว่าขึ้นเมื่อ กินข้าว ส่วนเฮาก็ลงมาดำถา หากับ มาแต่ พา อันแม่ยายเพิ่นมาแต่ห้องหมอ หาผู้ใดเอาน้องว่าครีมน่ะได้ไปพวกหมอคุยคุไล่ปะลุงเอ้ย ว่า น้องว่าครีมเนี่ยเพิ่นบ่ได้อยู่ซื่อ คือปลาลุงเฮ็ดนั่นแหละโดดนั่นโดดนี่ แต่ว่าโอ้ย บ่าวขวัญกันยากหลายช่วงนี้ ยากแห้งขนาดเลย บ้านเฮาน่ะเฮ็ดปวกออกหลายหลายปะลุงเอ้ย เฮ็ดปวกหลายขนาด เอาล่ะปะลุงฮอนนี่ก็สมาพาควรแล้วก็เสียลาคลิปไปที่เพียงเท่านี้พบกันโอกาสหน้านะปะลุงเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของคนมานานคือเก่าเด้อปะลุงเด้อ พ้อกันโอกาสหน้าสบายดี